สาม เขียนกราฟแสดงความเกี่ยวข้องของปริมาณสองจุดที่กำหนดให้ การเขียนกราฟคู่อันดับ การเขียนกราฟของคู่อันดับสามารถทำได้ดังนี้ หนึ่ง สมาชิกตัวที่หนึ่งของคู่อันดับแทนจำนวนที่อยู่ในแกน x และสมาชิกตัวที่สองของคู่อันดับแทนจำนวนที่อยู่บนแกน y โดยทั่วไปจึงเขียนคู่อันดับใดๆในรูป x y เมื่อ x แทนจำนวนที่อยู่บนแกน x และ y แทนจำนวนที่อยู่บนแกน y สอง เมื่อ p เป็นจุดจุดหนึ่งบนระนาบที่เป็นกราฟของ x y จะกล่าวว่าจุด p มีพิกัดเป็น x y โดย x เป็นพิกัดที่หนึ่งและ y เป็นพิกัดที่สอง และอาจเขียนแทนพิกัดของ p ด้วย สอง เมื่อ p เป็นจุดจุดหนึ่งบนระนาบที่เป็นกราฟของ x y จะกล่าวว่าจุด p มีพิกัดเป็น x y โดย x เป็นพิกัดที่หนึ่งและ y เป็นพิกัดที่สอง และอาจเขียนแทนพิกัดของ p ด้วย p x y